โกรธเขาเราทุกข์อภัยเขาเราสุขศีลสมาธิปัญญาคือมรรคาแห่งความสุขหลวงปู่แหวนสุจินโนได้กล่าวเอาไว้ เพื่อเป็นธรรมะสอนใจลูกๆหลานๆนะครับ มรรคาก็คือธรรมะที่ใช้เอาไว้ฆ่าเสียซึ่งกิเลสครับ สวัสดีปี 2564 เนี่ยถ้าตามหลักโหราศาสตร์ไทยจะนับเป็นวันขึ้นปีใหม่ช่วงสงกรานต์ถูกไหมช่วงสงกรานต์ก็คือช่วงวันที่ 16 เมษายน ปี 2564 จะนับเป็นเถลิงศกจุลศักราช 1383 ตรงกับวันที่ 16 เมษายน เวลา 7:37 น. 12 วินาที วันมงคลหลังวันปีใหม่ของไทยเนี่ย เลือกทำการมงคลก็เลือกคร่าวๆกันเนี่ยนะครับก็คือเลือกตรงกับวันอาทิตย์กับ วันจันทร์ วันที่ไม่ค่อยดีก็คือวันเสาร์กับวันพุธ แต่ถ้าก่อนที่จะไปถึงเดือนเมษาเนี่ยวันมงคลนะยังคงอยู่ในวันอาทิตย์กับวันพระพฤหัสเอาไว้ใช้กันได้นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับใครไม่มีสุขก็ทิ้งไปปีนี้ขอให้พบแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกๆท่านเลยลัคนาราศีมังกร ในช่วงจังหวะปี 2564 ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลัคนาของมังกรเองเนี่ยโคจรกลับขึ้นมาเข้าเรือนตัวเอง หลายๆตำรา ก็กล่าวเอาไว้ว่าเมื่อดาวพระเสาร์เจ้าเรือนลัคโคจรกลับเข้ามาในเรือนลัคนา ลัคนาราศีมังกรมักจะมีแต่ข้อดี แต่ว่าในจังหวะปี 2564 ดาวพระเสาร์ที่โคจรกลับเข้ามายังเรือนลัคนาของลัคนาราศีมังกรนั้นตั้งแต่ช่วงธันวาปี 2563 ช่วงแรกนั้นพระเสาร์เดินมน พอพระเสาร์เดินมนเมื่อพระเสาร์โคจรกลับเข้ามายังเรือนลัคนาของมังกร มักจะนำโทษภัย ต่างๆนานากลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรด้วย อยู่ที่ว่าแต่ละบุคคลนั้นเสาร์นั้นเป็นเรื่องของอะไรที่โคจรผ่านเข้ามา แต่โดยในภาพรวม มักจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีความอึดอัด มีความตึงเครียดหนึ่งจากในเรื่องของการงานต่างๆที่มีเข้ามามาก สอง จากในเรื่องของการเงินนะครับทั้งการงานและการเงินมีปัญหา ต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาเช่นเดียวกัน 3นะครับ มาจากเรือนพระรหัสเองเนี่ยที่โคจรเข้ามาจากวินาศนะสหัชชะ มีโอกาสว่าเดินทางไปที่ใดแล้วจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุในการเดินทาง มีโอกาสที่จะมีความขัดแย้ง ภายในองค์กรในสภาพแวดล้อมโดยรอบของตัวเราไม่ว่าจะกับเพื่อนนะหรือว่าจากพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บ้านเรือนเดียวกัน มีโอกาสมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นในลักษณะของลิ้นกับฟัน ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นยังถือว่าอยู่ในช่วงเคราะห์ตั้งแต่ ปี63จนถึงปี64ที่ทำคลิปมา6เดือนแรกเพราะว่ามันจะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงที่ยังติดดาวพระเคราะห์ก็คือช่วงพระเคราะห์ จากพระพฤหัสนะ โคจรเข้ามาร่วมรัก คือร่วมกับดาวพระเสาร์ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่1มกราคมเรื่อยไปจนถึงกระทั่งวันที่29มีนาคม ลัคนาราศีมังกร จะเดินทางไปที่ใดต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆรวมถึง มีเกณฑ์มีโอกาสเดินทางไปที่ที่ธุรกันดารนะเกิดขึ้นในดวงชะตาได้ด้วย นี่ก็คือข้อเหตุของพระหัสร่วมเสานะทับลัคนา ทีนี้ดาวพระเสาร์นะ จะค่อยๆปรับตัวเดินกลับมาเป็นปกตินะก็ตั้งแต่ช่วงมกราเป็นต้นไป แต่ว่าถึงแม้พระเสาร์จะเดินปกติอย่างไรนะครับก็จะให้โทษก่อนเสมอในช่วงต้น จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่ได้รับงานมากและจะต้องแข่งขันทางการงาน นะไม่ว่าจากในองค์กรของตัวเองหรือกับบริษัทคู่แข่ง 3 เดือนแรกนะครับจึงเป็นช่วงจังหวะเขาเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเกิดขึ้นในดวงชะตาในเฉพาะกลุ่มที่ทำงานบริษัททำงานออฟฟิศ ประเภทนี้ ไม่ว่าจะทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานในองค์กรช่วง3เดือนนี้นะครับ ต้องใช้สติในการทำอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะเสาเองเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนตัวเองตัวเราเองนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาด อย่างเช่นบางทีไป present อาจจะ present อะไรผิดพลาดเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นจุดที่จะต้องแข่งขันกับคนอื่นเยอะอย่างนี้ไง ทีนี้ดาวพระเสาร์มาจากภพอะไรอีกมาจากภพการเงินนะครับ การเงินเนี่ยมาถึงตัวดีไหมก็ต้องบอกว่าดี ดังนั้นเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์มาจากเรือนการเงินของชาว ลัคนาราศีมังกรพอเสาร์เข้ามาเป็นเกษตร นั่นยิ่งส่งผลให้ว่าถ้าผ่านพ้นช่วง3เดือนแรกไปแล้วนะ มกรากุมภามีนา ลัคนาราศีมังกรไม่ว่าจะทำอะไร ลุยงานหนักลุยงานให้เต็มที่เดี๋ยวการเงินก็จะทยอยเข้ามานะครับให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นกอบเป็นกำ แต่ได้มาจากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อยและหนัก แบบเป็นพิเศษ มกรากุมภา หนักในเรื่องของการติดต่อประสานงาน มีนาเมษา นะมีนาเมษาช่วงนั้น มีปัญหาภายในองค์กรนะหรือว่างานในองค์กรต้องเข้ามาประชุมกันคือแผนกเดียวกันเองอ่ะลุยกันเองนะครับ พอพ้นจากช่วงนั้นไปแล้วเดี๋ยวจะมีตัวงานใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะเมษาพฤษภามิถุนาอารมณ์ประมาณแบบนี้ มีงานหลากหลายรูปแบบมีงานใหม่ๆเข้ามามีงานพิเศษเข้ามา จึงเป็นเหตุผลนะครับว่างานเต็มเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะหนักเพราะฉะนั้นทำตัวให้ชินนะครับเพราะว่าดาวดวงนี้เนี่ยจะอยู่กับเราอีกนานพอเขาอยู่ไปนานๆพอช่วงระยะกลางๆท้ายๆปุ๊บเนี่ยกลายเป็นให้คุณในดวงชะตาแล้วนะครับเพราะช่วงแรกๆเราโดนดาวบาปประเคราะห์แบบนี้ถึงแม้จะเป็นเจ้าเรือนลัคนาของตัวเราเองก็ตาม ยังไงมันก็ต้องแบบมีสภาวะเซกันบ้างอะไรกันบ้างเดี๋ยวพอชินพอปรับตัวได้กลายเป็นว่ารู้เท่าทันแล้วก็ลุยตามเกมแบบดาวพระเสาร์ ปี 2564 ก็จะเป็นปีทองของชาวลัคนาราศีมังกรขึ้นมาทันทีครับ แต่น่าไปสักช่วงครึ่งหลังนะครับของปีก่อน ราหูเจ้าเรือนการเงินอีกดวงหนึ่งของดวงชะตาลัคนาราศีมังกรโคจรไปอยู่ในเรือนของภพปุตตะ พอโคจรเข้าไปอยู่เรือนของภพปุตตะของดวงเนี่ยนะครับ ในปุตตะมีศุกร์เป็นเกษตรสองเรือนนะแสดงว่าพระราหูนั้นทำหน้าที่ส่งกำลังถึงทั้งเรื่องงานใหม่ๆงานพิเศษแล้วก็ กรรมะด้วยนะครับคืองานที่กระทำอยู่ในปัจจุบัน จึงเป็นเหตุผลที่ว่านะ ลัคนาราศีมังกรถ้าทำงานประจำอยู่แล้วหนึ่งงานควรจะมีงานเสริมงานพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นด้วยมิฉะนั้นนะครับ จะทำให้งานประจำนั้นจะถูกได้รับมอบหมายงานต่างๆเพิ่มเข้ามามากเป็นพิเศษในปี 2564 โดยเฉพาะในครึ่งปีแรกนี้เดี๋ยวจะเริ่มมีเข้ามา ถ้าใครคิดว่ากำลังตนยังไหวอยู่นะเรารู้อยู่แล้วว่าดาวเหนื่อยเข้ามานะดาวเสาร์เนี่ยดาวเหนื่อยนะพอเข้ามาถึงรักเราก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยให้มันกลายเป็นเงินใหม่ๆเข้ามาดังเช่นดาวพระราหูที่โคจรไปอยู่ในเรือนของภพปุตตะไงเงินใหม่ๆใช่ไหมเงินใหม่ๆหามาได้ช่องทางใหม่ๆหามาได้เพิ่มเติม ถ้าทำได้แบบนี้นี่ก็เป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งแสดงว่าดาวพระราหูนะโคจรมาอยู่ในเรือนนี้ถ้าเรามองไปอีกมุมมองหนึ่งเขาก็จะให้ในเรื่องของการเงินนะครับหรือช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยนี่ก็คือดาวที่ เป็นบาปประเคราะห์แต่กลับกลายมาให้คุณในดวงชะตาได้ พระพฤหัสนะครับมาจากเจ้าเรือนสหัชชะมาจากเจ้าเรือนวินาศสหัชชะวินาศมาทับลักษณ์ในช่วงแรกจึงเป็นเหตุว่ามีโอกาสเดินทางไปนู่นไปนี่เสียเงินจากการเดินทางมีโอกาสมาเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับหรือว่าไปดูงานบ่อยขึ้น อย่างนี้ครับเพราะว่ามาร่วมกับเสาไงไปดูงานบ่อยขึ้นในที่ที่ไม่เคยไปทำให้มีการเสียค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่อะไรต่างๆแบบนี้ เรียกว่าประปรายในขณะไปเข้าทำงานเดินขณะเดินทางอารมณ์ประมาณแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาด้วยในช่วง ครึ่งปีแรกนี้ พอเข้าสู่สงกรานต์นะครับ เมษาพฤษภามิถุนาเรื่อยๆไปเนี่ยนะจนถึงปลายปีเลยเดี๋ยวจะมีอารมณ์ว่า อยากได้ของใหม่แบบนี้นะหรือจะมีปัญหาทางการเงินบ้างอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าใครมีบริวารก็จะเสียเงินให้ลูกจ้างมีสุนัขสัตว์เลี้ยงอย่างนี้นะครับหมาแมว ก็จะมีรายจ่ายในการรักษาบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของบริวารด้วยนะครับจะได้เป็นเขาเรียกว่าเสียเงินไปแล้วก็เหมือนแบบ ช่วยเขานะครับเป็นกำลังใจให้เขาอย่างเงี้ยนะครับถือว่าดี เพราะเป็นการแก้ดาวไงว่าเสียเงินในการ ตรวจสุขภาพให้เขานะครับพาไปหาหมอหน่อยอย่างนี้นะสมมุติแบบพวกสุนัขแมวแบบนี้ก็ถือว่าจะเป็นเกณฑ์เป็นการแก้ดาวให้กลับร้ายกับการมาเป็นดีด้วย มาดูดาวแรงๆอีกนะมีแต่ดาวแรงๆทั้งนั้นแหละนะครับมังกร มฤตยูนะครับที่โคจรอยู่ในภพพันธุนะพอพันธุเนี่ยมฤตยูเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถ้ามองในเรื่องของพวกสังหาอสังหานะครับก็มีโอกาสที่จะ คิดวางแผนเสียเงินเสียทองซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะอยากจะเปลี่ยนแปลงและรู้สึกว่าที่เดิมมันไม่ค่อยโอเค จากสภาพแวดล้อมด้วยนะเขาเรียกเบื่อเองอ่ะไม่ได้ความจริงสภาพเราก็เหมือนเดิมนะแต่เราจะรู้สึกเบื่อเองอยากเปลี่ยนแปลงเอง อารมณ์ประมาณนี้ถามว่ามีเกณฑ์ดีที่จะเปลี่ยนไหมนะก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนอยู่ จะย้อนไล่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนเหมือนแบบเปลี่ยนสภาพองค์กรเปลี่ยนสภาพสถานที่ทำงานหรือจัดรูปแบบ ที่ทำงานใหม่นะครับถ้าสมมุติพนักงานและบริษัทไม่ได้ย้ายออฟฟิศนะก็จะเป็นการจัดรูปแบบที่ทำงานใหม่นี้อันนี้จะมีเข้ามาเกิดมาตั้งแต่ปี63และปี64ยังมีอยู่ แต่พอถ้าสมมติใครอยากจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถมีบ้านใหม่มีรถใหม่ได้เนี่ยมีไหมมีก็ต้องอยู่ไปช่วงพฤษภาไปก่อนแล้วกันเมษาพฤษภาไป เมษาพฤษภามิถุนาแบบนั้นนะครับก็จะถือว่าพอ เปลี่ยนแล้วจะสำเร็จหรือคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วจะทำได้สำเร็จได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ทางด้านความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับ คนเราจะถูกรักนะครับอยู่เฉยๆก็จะถูกรัก แต่เมื่อเราจะถูกรักนั้นต้องทำหน้าตาให้สดชื่นด้วย เสาร์เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของโทษทุกข์ถูกไหมพอดาวโทษทุกข์มาอยู่ถึงตัวลัคนาราศีมังกร เรียกว่ายืนเฉยๆหน้าก็หงิกนะ ยืนเฉยๆหน้าก็ดูเครียด เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหมั่นยิ้ม มันแบบเบิกบานหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกแต่เป็นเพราะกำลังดาวนะพอดาวพระเสาร์มากุมรักปุ๊บโอเคเลย โอเคคือควรปรึกษาพี่โบนะพี่โบท็อกอะไรอย่างนี้นะครับฟิลเลอร์อะไรเงี้ยควรมากันให้เต็มครีมเนี่ยมากันให้เต็มเลยนะพอเสาร์เข้ามา เดี๋ยวพอเสาร์ออกน่าจะได้เปล่งปลั่งนะครับแต่หลักการง่ายๆคือยิ้มให้เยอะๆหน่อยนะก็จะได้เป็นการเปิดตัวนะครับให้ผ่องใสให้มีแต่คน เข้ามาเมตตาเอ็นดู แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะมันไม่ได้จะดูหน้าเหี่ยวย่นตลอด ระยะเวลาที่เสามายืนนะแหมเสามายืนกับฉันตั้ง30เดือนฉันจะดูชราลงไปถึง30เดือนเลยเหรออันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวจะมีพอมีราหูไปยืนรอแล้วนะคะในราศีพฤษภราหูไปยืนรอในเรือนศุกร์แปลว่า ยังคงพอมีเสน่ห์ที่จะส่งถึงตัวทำไมถึงไปยืนเรือนศุกร์ราหูยืนเรือนศุกร์แล้วทำไมถึงส่งถึงตัวเดี๋ยวรอดาวจรที่เขาไปตรีโกณทำตรีโกณกันนะพอไปตรีโกณกันถึงปุ๊บก็จะทำให้ว่าลัคนาราศีมังกรนั้นมีจังหวะเปล่งปลั่งเกิดขึ้นนะในดวงชะตาเพราะดาวเจ้าเรือนเราก็กลับเข้าเรือนแล้ว จังหวะตรีโกณนั้นเข้ามาเดี๋ยวจะพูดในคลิปรายเดือนนะครับก็ทำให้ตัวลัคนาราศีมังกรนั้นดูสดชื่นสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จึงเป็นเหตุผลในเรื่องของความรักที่จะสามารถมีเข้ามาได้ในช่วงจังหวะต่างๆเหล่านั้น คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับพอดาวพระเสาร์โคจรมาถึงลัคนาเรา แล้วแถมดาวอื่นๆมาเป็นองค์ประกอบด้วยบางครั้งเราอาจจะเครียดการงานอะไรมากจนเกินไป อย่าเอามาระบายกับครอบครัวนะครับเดี๋ยวจะทำให้ครอบครัวนั้นมีปัญหาอึดอัดจากการที่ตัวเรานั้นเป็นในสิ่งที่ดาวนั้นโคจรเข้ามามีผลกระทบ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและทีมงานหลวงปู่ชาสอนเอาไว้ว่าการทำบุญโจรมันก็ทำได้ มันเป็นแค่ปลายเหตุ การไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือต้นเหตุ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยในรักร่ำรวยในเงินทองเจริญรุ่งเรืองทุกๆสิ่งที่ปรารถนา ตลอดทั้งปี 2564 ครับ